ท่ามกลางทิวเขาสีเขียวอันงดงาม มีหนึ่งความ unseen ตั้งโดดเด่นเป็นสง่า อยู่ใจกลางความอุดมสมบูรณ์ ปอนขอพาพี่ๆทุกท่านก้าวสู่ประตูแห่งธรรม สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่รายล้อมไปด้วยขุนเขาและแมกไม้นานาพันธุ์ สถาปัตยกรรมอันวิจิตรบรรจง ที่ถูกสร้างขึ้นให้กลมเกลียวกับความสวยงามของธรรมชาติ ยามต้องแสงตะวัน ค้นหาความศรัทธาและความสงบภายในจิตใจ วัดป่าภูก้อน ดินแดนแห่งพลังศรัทธา สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่าน ตอนนี้ปอนก็ได้มาถึงที่วัดป่าภูก้อนแล้วนะคะ และจุดที่ปอนยืนอยู่ตรงนี้ก็คือด้านหน้าพระวิหารค่ะ ด้วยความที่วัดนะคะตั้งอยู่บนภูเขา สีเขียวขจีของต้นไม้รอบๆตัววัด บวกกับสีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปอนพาพี่ๆเข้าไปรับชมด้านในนะคะ วัดป่าภูก้อน ก่อตั้งเมื่อครั้งที่พระอาจารย์อินทวาย ได้พาคณะศรัทธาไปดูป่าภูก้อนที่กำลังถูกสัมปทานตีตราตัดไม้ค่ะ ซึ่งแรกเริ่มได้ทำเรื่องขอใช้ที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาตินายูงน้ำโสม เพื่อสร้างวัดในพื้นที่ 15 ไร่จากกรมป่าไม้ และต่อมาเพื่อรักษาบริเวณวัดให้คงสภาพป่าอย่างสมบูรณ์ คณะศรัทธาจึงขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่อยู่โดยรอบวัดด้วย เพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ด้วยความสง่างามและความศักดิ์สิทธิ์ของอาณาเขตพุทธอุทยาน และป่าแห่งชาติบนเนื้อที่กว่า 3,000 ไร่ วัดแห่งนี้จึงได้รับการขนานนามว่า พุทธอุทยาน มหารุกขปาริชาติภูก้อน หรือวัดป่าภูก้อนที่เราเรียกกันค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ จะพบพระนอนหินอ่อนองค์ใหญ่ ความยาว 20 เมตร สร้างจากหินอ่อนจากประเทศอิตาลีค่ะ ซึ่งสวยงามมากๆ และใช้งบประมาณสร้างทั้งหมดนะคะ 549.9 ล้านบาท สวยอลังการมากๆค่ะพี่ๆ เดี๋ยวปอนขอไปกราบไหว้พระก่อนนะคะ แล้วจะพาพี่ๆไปชมในส่วนต่อไปค่ะ มาถึงในส่วนของบริเวณโดยรอบ ก็จะได้เห็นถึงสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์สมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งผสมผสานกับความเป็นอีสานได้อย่างลงตัวค่ะ เมื่อเราเดินออกมาทางด้านหลัง เราจะได้เห็นวิวทิวเขาที่สวยสุดสายตา มองแล้วดูร่มรื่น และเย็นสบายกาย สบายใจมากเลยค่ะ ในส่วนของพระวิหารทั้งหมดที่ปอนพาพี่ๆเดินชม ต้องขอบอกเลยว่าสวยงามจริงๆค่ะ บรรยากาศโดยรอบบวกกับพระวิหารที่ตั้งอยู่บนเนินเขา สมกับที่เขาบอกว่าสวรรค์บนดินจริงๆค่ะ และในส่วนต่อไปที่ปอนจะพาพี่ๆไปชมนะคะ ก็คือพระมหาเจดีย์ตามปอนมาเลยค่ะ ภายในเจดีย์จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บนยอดสูงสุด และรูปหล่อเหมือนบูรพาจารย์ในสายกรรมฐาน รวมถึงพ่อแม่ครูบาพระอาจารย์ในยุคปัจจุบันค่ะ ซึ่งเมื่อมาถึงที่แล้ว พี่ๆอย่าลืมมากราบขอพรจุดนี้ด้วยนะคะ Unseen Thailand กับวัดป่าภูก้อนเป็นยังไงบ้างคะพี่ๆ วันนี้ปอนพาพี่ๆมาเที่ยวชมอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานี ถ้าหากมีโอกาสปอนอยากเชิญชวนพี่ๆมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ